ASUS TUF Gaming Wi-Fi 6 AX 5400 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเราเตอร์ Hi-End จาก TUF นะคะ ซึ่งก็จะมีลูกเล่นฟีเจอร์ต่างๆ ที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ การรับส่งข้อมูลทั้งไร้สายแล้วมีสายทำออกมาได้ดี หรือว่าจะเป็นการรองรับการใช้งานที่เป็น PC แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน หรืออุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านนะคะ TUF ตัวนี้มันเอาอยู่ แล้วก็มีลูกเล่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย หน้าตาของเราเตอร์ TUF AX 5400 ตัวนี้นะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้เนาะเห็นไหมก็จะดูเป็นแบบ gaming นะคะ ก็ออกแบบมาดุดันสมกับเป็น TUF นะคะ มีตรงนี้เป็นคำว่า TUF Gaming แกะลงไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแกะที่เป็นออกเป็นแนวของ TUF เขานะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟ RGB ตอนเสียบปลั๊กแล้วก็จะมีไฟขึ้นเนาะด้านข้างตรงนี้นะก็จะเป็นตะแกรงระบายอากาศสองข้างนะซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังแบบนี้ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยมีช่องสำหรับเป็น Reset WPS นะคะ แล้วก็มีช่อง WAN ที่เป็นสีฟ้าแบบนี้นะ แล้วก็4 LAN ตรง LAN เนี่ยจะเป็น gaming port ด้วย 1 อันนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบ USB 3.0 นะคะ มีปุ่ม power DC ที่เป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์นะ เดี๋ยวฝ้ายจะลองเสียบอะแดปเตอร์ให้ดูนะคะว่าไฟมันจะขึ้นหรือเปล่า แบบนี้เห็นไหมคะ ก็จะมีไฟขึ้นสีเหลืองสีฟ้าสลับไปแบบนี้ต่อด้วยอุปกรณ์ที่เขามีมาให้ภายในกล่องนะคะ เมื่อกี้แอบเห็นจะเป็นหัวเสียบนะคะ ซึ่งมีให้หลายแบบเนาะ ซึ่งเขาก็น่ารักมากเป็นความใส่ใจของ ASUS TUF นะคะ แล้วก็เป็นสายแลนที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตัวสายเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงเลยแหละ แต่ว่าสายเขาก็จะไม่ค่อยได้ยาวมากเท่าไหร่นะ แล้วก็เป็นใบรับประกันนะคะ การ setup ต่างๆเขาก็ส่งมาให้อยู่ในนี้นะ TUF Gaming X 5400 ตัวนี้นะคะ ก็คือมีการเชื่อมต่อความเร็วที่เหนือชั้นด้วย 4x capacity แล้วก็ 2x faster นะคะ ซึ่งรายละเอียดก็จะมีดังนี้เลย TUF Gaming AX 5400 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเราเตอร์ที่ช่วยสร้างประสบการณ์การเชื่อมต่อแบบไร้สายด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า OFDMA BSS Coloring แล้วก็ MU-MIMO ซึ่งจะมาช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพของเครือข่ายและจัดสรรแบนด์วิดท์ให้แต่ละอุปกรณ์เนี่ยมีการเชื่อมต่ออย่างเท่าเทียมกันนะคะ แล้วการส่งสัญญาณเนี่ยก็จะมีความเสถียรแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย แล้วก็สามารถตอบโจทย์ทุกความบันเทิงด้วย True Multi Gigabit Wide Speed นะคะ ตัว TUF Gaming AX 5400 เนี่ยจะมาพร้อมกับการส่งสัญญาณ WAN และ LAN เพื่อทำ Multi Gigabit ทำให้คุณสนุกกับความเร็วมากถึง 2 Gigabit นะคะ เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่มากมายว่าจะเป็นการสตรีมมิ่งหรือการเล่นเกมออนไลน์ รวมถึงการถ่ายโอนข้อมูลไปยัง NAS ผ่าน link aggregation ด้วยเสาส่งสัญญาณที่เป็นแบบ 4x4 MIMO นะคะ ก็ทำให้การรบกวนต่างๆของตัวที่เป็นเราเตอร์รอบๆเนี่ยมันมีน้อยลง แล้วก็สามารถ beam สัญญาณไปที่อุปกรณ์ต่างๆ ได้มากขึ้น แล้วก็ ชัดเจนเราเตอร์ตัวนี้นะคะยังช่วยกระจายสัญญาณต่างๆไปทั่วบ้านนะคะ และยังสามารถเพิ่มเราเตอร์ที่มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น AI Mesh จากทาง ASUS เนี่ยทำให้วงสัญญาณภายในบ้านไปได้ทุกซอกทุกมุมเลยสำหรับ TUF Gaming AX 5400 ตัวนี้นะคะ ใครที่กลัวว่าเราเตอร์ใช้งานไปนานๆแล้วมันจะร้อนเนี่ยปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะมีช่องระบายความร้อนอยู่รอบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมี heat sink ทั้งบนและล่าง เพราะฉะนั้นการกระจายความร้อนเนี่ยเขาจะทำออกมาได้ดีมากๆเลย อีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญนะคะ ก็มีโหมดที่จะสามารถจัดแยกการใช้งานต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะคะว่าจะเป็นการที่เรียกว่า File Transferring นะคะ Instant Messaging หรือว่า Web Browsing Gaming หรือว่าเป็น Media Streaming ก็สามารถปรับโหมดได้ค่ะ Router TUF AX 5400 ตัวนี้นะคะ มั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้นะคะ เพราะว่าเขาก็เคลมมาว่าเป็น more privacy everywhere นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหลาย ๆ คนที่ใช้ VPN ที่เป็น VPN ฟรี หรือไปเช่าใช้นะคะ ความปลอดภัยในการเก็บข้อมูลหรือการรับส่งข้อมูลเนี่ยก็อาจจะมีการแฮกได้ แต่ถ้าเราใช้ VPN ผ่านตัว TUF AX 5400 ตัวนี้มั่นใจได้เลยเพราะเขามีระบบที่เรียกว่า Instant Guard คอยดูแลข้อมูลเหล่านี้ค่ะ สรุปกันหน่อยนะคะสำหรับ TUF Gaming AX 5400 ตัวนี้นะคะ จากการใช้งานที่เห็นนะ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่ฝ้ายบอกไปนะคะ คนที่เป็นแบบนักสตรีมมิ่งเกมดีๆนะคะ หรือว่าคนที่เล่นเกมโหดๆนะคะ การจัดการข้อมูลจำนวนมากเนี่ยเราเตอร์ตัวนี้เอาอยู่นะคะ หรือว่าจะเป็นการ beam สัญญาณต่างๆเราเตอร์ตัวนี้ทำได้ดี แล้วก็การกระจายสัญญาณที่เป็นวงกว้าง หรือในอนาคตถ้าใครอยากจะมี mesh ที่เป็น mesh Wi-Fi นะคะ ก็สามารถเอามาต่อพ่วงได้ เพราะฉะนั้นเราเตอร์แพงๆคุ้มค่าแหละ จบคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ฝากติดตาม iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็ทีมงานเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ